ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด เชิญ ตอนที่สาม พวกหนุ่มๆก็ออกไปจากห้องตามคำสั่ง ที่ห้องโถงชั้นบนสุดเหลือเพียงอูเสวีย ฉูซินรุ่ย กับเฉินจื้อเพียงสามคนเท่านั้น อูเสวียก็นั่งลงบนเก้าอี้ ส่วนเฉินจื้อก็ยืนอยู่ด้านหนึ่ง เมื่อคืนข้าเมามากเลยต้องไปพักเร็วหน่อย ก็เลยไม่ได้คุยกับคุณชายจินให้รู้เรื่อง ช่างน่าอายจริงๆ ฉูซินรุ่ยพูด พลางมองอูเสวียอย่างเสียใจ ท่าทางของนางก็ยั่วยวนเป็นอย่างมากด้วย เมื่อคืนนี้ข้าตั้งใจที่จะคุยกับคุณชายจินให้มากกว่านี้ แต่หลินเฟิงทำบรรยากาศเสียไปหมด หลินเฟิงเป็นคนของเมืองพันอสูรเรา เขาล่วงเกินคุณชายจินอย่างรุนแรงเช่นนั้น ข้าหวังว่าคุณชายจินจะไม่ถือสาหาความ พูดจบ ฉูซินรุ่ยก็พยักหน้าให้กับเฉินจื้อ หลังจากนั้นเฉินจื้อก็เดินลงบันไดไปทันที ครู่หนึ่งเขาก็กลับมาพร้อมกับลากผู้เยาว์ที่สวมเสื้อผ้ามอซอเข้ามาด้วย แขนขาของผู้เยาว์คนนั้นถูกหักบิดอยู่ในมุมแปลกๆ ตอนที่เขาถูกเฉินจื้อลากตัวมา เลือดจากร่างของเขาก็เปื้อนพรมขนจิ้งจอกขาวเป็นทางยาว มีห่วงเหล็กถูกล็อกอยู่รอบคอของผู้เยาว์คนนั้น โซ่หนาสองนิ้วติดอยู่กับห่วงเหล็กโดยที่ปลายอีกด้านอยู่ในมือของเฉินจื้อ ขาทั้งสองข้างหักและไม่สามารถเดินได้ มือทั้งสองข้างก็ถูกบิดไว้ที่ด้านหลัง ผู้เยาว์คนนั้นทำได้แค่นอนให้เฉินจื้อลากตัวไปกับพื้น โดยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย หลินเฟิงอายุก็เกือบเจ็ดสิบแปดแล้ว ซึ่งเขาไม่ใช่เด็กอีกต่อไป ถ้าเขาทำความผิด เขาก็ต้องรับผิดชอบการกระทำของตัวเอง ไม่ทราบว่าคุณชายจินพอใจที่ข้าลงโทษเขาเช่นนี้หรือไม่ ฉูซินรุ่ยพูดพร้อมกับเอาเท้าลงมาที่พื้น และเดินไปตรงหน้าผู้เยาว์คนนั้น ก่อนจะใช้เท้ายกคางของเขาขึ้น เมื่อเขาเงยหน้าขึ้น อูเสียจึงเห็นหน้าของผู้เยาว์คนนั้นได้อย่างชัดเจน ผู้เยาว์คนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นคนที่ทำให้ฉูซินรุ่ยโกรธเมื่อคืนนี้เอง นั่นก็คือหลินเฟิง แต่ตอนนี้หลินเฟิงดูแตกต่างจากเมื่อวานโดยสิ้นเชิง ใบหน้าที่จัดได้ว่าหล่อเหลาเอาการตอนนี้นั้นก็เปื้อนเลือดเต็มไปหมด ดวงตาทั้งสองข้างถูกเย็บปิดเอาไว้ ริมฝีปากแห้งผากจนแตก มีเลือดแห้งติดอยู่ที่มุมปาก ปากของเขาอ้าออกจนเห็นฟันถูกกระแทกจนหัก เหลือแค่รากฟันแตกๆติดอยู่ที่เหงือก และลิ้นของเขาก็ถูกดึงออกไปหมด ถ้าไม่ใช่ว่าใบหน้าของเขาไม่ได้เปลี่ยนไป ใครจะไปคิดว่าคนที่ครึ่งเป็นครึ่งตายคนนี้คือนายน้อยของตึกน้ำค้างเหมัน อูเสวียก็มองสภาพของหลินเฟิงอย่างเฉยเมย แค่คืนเดียวเท่านั้น ฉูซินรุ่ยก็ทรมานหลินเฟิงจนอยู่ในสภาพนี้แล้ว ในที่สุดอูเสวียก็เข้าใจแล้วว่าทำไมหลินชิวถึงสิ้นหวังขนาดนั้นตอนที่เห็นเฉินจื้อปรากฏตัวขึ้น ตอนนั้นหลินชิวต้องรู้แล้วว่า หากหลินเฟิงตกอยู่ในเนื้อมือของเฉินจื้อผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไร แขนขาทั้งสี่ถูกหักตามองไม่เห็นปากพูดไม่ได้หลินเฟิงนอนกองอยู่บนพื้นอย่างสิ้นไร้เรี่ยวแรงเสียงครางด้วยความเจ็บปวดออกจากลำคออันแห้งผากของเขาเบาๆฉูซินรุ่ยก็แอบสังเกตปฏิกิริยาของอูเสวียและพบว่าปฏิกิริยาของอูเสวียนิ่งกว่าที่นางคิดเอาไว้มาก หลังจากเห็นสภาพของหลินเฟิงอูเสวียก็ไม่ได้แสดงความตกใจหรือหวาดกลัวออกมาเลยแม้แต่น้อยดวงตาคู่นั้นยังคงเย็นชาและเฉยเมยอย่างที่เคยเป็น แม่นางฉูเชิญข้ามาที่นี่เพื่อให้ข้าดูสิ่งนี้เท่านั้นหรือ อูเสวียหันหน้าไปพูดอย่างเย็นชาไม่มีความสงสารเห็นใจหลินเฟิงหรือความหวาดกลัวในวิธีการอันโหดเหี้ยมชั่วร้ายของฉูซินรุ่ยเลยสักนิด ฉูซินรุ่ยก็เอามือปิดปากหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่แน่นอนนั่นเป็นแค่การแสดงความจริงใจของข้าให้คุณชายจินเห็นก็เท่านั้น ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบแปด กินเด็กตอนที่หนึ่ง เมื่อได้ยินคำตอบอูเสวยก็เลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง หืมความจริงใจนะหรือ จากนั้นฉูซินรุ่ยก็พูดต่อว่า คุณชายจินลืมสิ่งที่ข้าพูดเมื่อวานไปแล้วหรือแม้ว่าจักรพรรดิจะมีอำนาจมากที่สุดในแคว้นแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถหลบหนีความเสื่อมถอยตามกาลเวลาได้ถ้าคุณชายจินเต็มใจช่วยสนับสนุนให้ข้าบรรลุเป้าหมายแล้วแล้วก็ท่านจะสามารถทิ้งความกังวลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรพรรดิไปได้ที่ข้าเอาตัวหลินเฟิงมาให้ท่านดูก็เพราะข้าอยากให้คุณชายจินรู้ว่าข้าอยากร่วมมือกับท่านอย่างจริงใจจริงๆถ้าท่านตกลงท่านกับข้าก็จะเป็นพวกเดียวกันใครที่มันดูหมิ่นท่านก็คือศัตรูของข้าต่อให้เป็นคนของข้าเองข้าก็จะไม่ละเว้น ฉูซินรุ่ยพูดพร้อมกับเอนตัวเข้ามาหาอูเสวีย ร่างกายที่มีสัดส่วนโค้งเว้าของนางอยู่ในชุดที่บางมากๆนางอิงแอบร่างกับอูเสวียแววตาของนางก็ดูยั่วยวนเป็นอย่างมาก ซึ่งอูเสวียไม่มีท่าทีอะไรนอกจากมองฉูซินรุ่ยที่อิงแอบร่างของนางอย่างเย็นชา คุณชายจินท่านคิดเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมท่านตกลงร่วมมือกับข้าหรือเปล่า ฉูซินรุ่ยพูดพลางมองมายังอูเสวีย อูเสวียก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยมีกลิ่นหอมแปลกๆออกมาจากร่างของฉูซินรุ่ยอูเสวียจึงขยับตัวออกห่างจากฉูซินรุ่ยเล็กน้อย ข้าสงสัยว่าแม่นางฉูคาดหวังความช่วยเหลือแบบไหนจากข้า ฉูซินรุ่ยสังเกตเห็นอูเสวียหลีกเลี่ยงนางนางก็รู้สึกไม่พอใจแต่คำถามของอูเสวียนั้นก็ดึงความสนใจของนางมาได้อย่างรวดเร็ว ข้ามีแผนที่อยู่ฉบับหนึ่ง บนแผนที่นั้นระบุที่ตั้งของขุมทรัพย์ที่มีค่ามหาศาล แต่แผนที่นั้นมันไม่สมบูรณ์ ข้าจึงมีแค่สถานที่คร่าวๆของขุมทรัพย์นั้นเท่านั้น ไม่สามารถระบุตำแหน่งที่แน่นอนได้ ถ้าคุณชายจินใช้อำนาจของแคว้นหยานช่วยข้าค้นหาที่ตั้งขุมทรัพย์นั้น ถึงงานจะยังไม่สำเร็จ แต่ข้าก็จะสอนคุณชายจินถึงวิธีที่จะกลายเป็นผู้ใช้พลังวิญญาณขั้นสีม่วงให้ และหลังจากหาสมบัติเจอแล้ว ข้าก็จะแบ่งสมบัติให้คุณชายจินด้วย อูเสวียก็มองฉูซินรุ่ยที่ปากหวานรื่นหู แต่แอบซ่อนมีดไว้ข้างหลัง แล้วก็หัวเราะอยู่ภายในใจอย่างเย็นชา ฮึม สมบัตินะหรือ นั่นต้องอุบายตื้นๆที่คนของสิบสองวิหารใช้หลอกคนในอาณาจักรล่างเป็นแน่ ขุมทรัพย์ที่พวกเขาพูดถึงก็คือ สุสานจักรพรรดิแห่งความมืด และพวกเขามาพูดว่าจะแบ่งผลประโยชน์กันเนี่ยนะ ตลกสิ้นดี เพื่อให้ได้สมบัติในสุสานจักรพรรดิแห่งความมืด พวกสิบสองวิหารถึงกับไม่ยอมร่วมมือกับวิหารอื่นๆ เพราะพวกเขามีแผนที่ที่เกือบสมบูรณ์อยู่แล้ว แต่ด้วยความละโมบอยากได้สมบัติทั้งหมด จึงยอมใช้เวลาให้มากขึ้นและลงแรงมากขึ้น แต่ไม่ยอมร่วมมือกัน ถ้าพวกเขาหาที่ตั้งของสมบัติได้จริงๆ สิ่งแรกที่พวกเขาจะทำก็คือ ปิดปากทุกคนซะ ไม่มีทางหรอกที่พวกเขาจะทำตามคำพูดด้วยการแบ่งสมบัติให้ใครอย่างแน่นอน นั่นจึงฟังดูว่าด้วยคำพูดของฉูซินรุ่ยจึงน่าหัวเราะสำหรับอูเสวียเป็นอย่างมาก นางไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าคนที่แข็งแกร่งมากมายทั่วทั้งแผ่นดินถูกกลลวงเด็กๆของสิบสองวิหารหลอกเอาได้ยังไงถึงได้ขายชีวิตให้กับพวกสิบสองวิหารไปแบบโง่เขลาเช่นนั้น นี่พวกเขาคงคิดว่าอยู่ดีๆก็มีโอกาสได้ร่ำรวยที่เกินจินตนาการและมีความแข็งแกร่งที่ไม่มีใครเทียบได้ เฮ้อ แต่ก็ไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาก็จะสูญเสียกระทั่งชีวิตของตัวเอง อูเสวียก็ไม่รู้จะหาคำไหนมาบรรยายความฉลาดของคนพวกนั้นดี ในตอนนั้นเอง อูเสวียก็ตอบกลับไปว่า ถ้าเป็นเรื่องแบบนี้ ทำไมแม่นางฉูถึงต้องการข้าล่ะ ความแข็งแกร่งของเมืองพันอสูรก็น่าจะเพียงพอที่จะจัดการได้อยู่แล้วไม่ใช่หรือ อูเสวียตอบกลับโดยไม่ยอมยืนยันตกลงอะไรทั้งนั้น ในตอนนั้น ฉูซินรุ่ยก็ย่อมไม่ดูถูกคนของตัวเองอยู่แล้ว นางก็เลยพูดว่า เมืองพันอสูรอาจจะเพียงพอทำภารกิจได้สำเร็จ แต่พอข้าเห็นภาพวาดของคุณชายจินเท่านั้น แม้ว่าคุณชายจินจะยังเด็ก แต่รัศมีความยิ่งใหญ่ในฐานะผู้ครองแคว้นของท่านนั้น ช่างพิเศษจนน่าประทับใจข้าเสียเหลือเกิน